โอเคก็สวัสดีทุกท่านกันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีโหลด Minecraft นะทุกคน ซึ่งลิงก์นี้ก็อยู่จะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะ ใครอยากโหลด Minecraft สำหรับ Android ทุกคนสำหรับ iOS ไม่รู้ว่าจะโหลดได้หรือเปล่า แต่ของเราเป็น Android ทุกคน แต่ถ้าใคร iOS แล้วโหลดไม่ได้จะมีคลิปสอนแน่นอนนะทุกคน ขั้นตอนแรกเข้ามาในลิงก์ที่เราทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปใช่ไหมเลื่อนเลื่อนมาทุกคนเลื่อนลงมาเลย อ่ะเลื่อนลงมาปุ๊บทุกคนจะเจอคำว่าดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้าหน้านี้เลยเว้ยทุกคนก็จะมันก็จะบอกว่า Minecraft mod ทุกรุ่นนะทุกคนก็คือ ก็จะมีทุกรุ่นเลยนะทุกคน ตั้งแต่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ถึงจุด หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดยี่สิบจุดยี่สิบสาม ลงมาถึง หนึ่งจุดสิบหกจุดยี่สิบ เออจุดอะไรเนี่ยข้างล่างอะทุกคนเออ ก็ก็ตอนนี้ทุกคนก็อ่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนี่ยดีที่สุดนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรากด หนึ่งจุดสิบเจ็ด อ่ามันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้กดปิดไปนะทุกคน อ่ะ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะทุกคนก็มันจะขึ้นว่า Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดยี่สิบจุดยี่สิบสาม เอ พี เค กับ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุด ยี่สิบจุดยี่สิบสอง mod เอ พี เค ถามว่าอันที่สองอ่ะคืออะไรก็คือ เป็นตัวที่เขาลง mod มาให้ mod ที่เขาลงมาให้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ mod ก็คือจะเป็น mod พวกแสงงแสงเงาอะไรเงี้ยแหละเออก็ส่วนเป็นอันที่หนึ่งก็จะเป็นแค่ เอ พี เค ธรรมดาเลยทุกคนแต่ อันแรกก็จะไว้ลง mod ทุกคนอยากลง mod อะไรทุกคนก็ลงใน Minecraft ได้เลย แต่ว่าตัวที่สองเนี่ยจะเขาจะลง mod มาให้เลยเอาง่ายคือเขาลง mod มาให้เราแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบ mod โทรศัพท์ใครที่แรงสามารถโหลดอันที่สองได้ โทรศัพท์ใครแรมไม่ค่อยดีหรือแรมน้อยนั่นแหละก็โหลดอันที่หนึ่งนะ ก็คือโทรศัพท์เราแรมน้อยก็เอาอันที่หนึ่งแล้วกันกดเข้าไป มันจะขึ้นว่า Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดยี่สิบจุดยี่สิบสาม เอ พี เค กดดาวน์โหลดไปเลย ก็เข้าไปดูได้ธรรมธรรมดาเลยนะทุกคนนี่ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยว ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน ใครที่เพิ่งโหลด Minecraft ครั้งแรกก็ถ้าใครยังไม่รู้นะว่าแบบ วิธีแบบตั้งค่ายังไงให้เหมือนในคงในคงในคอมอะไรงี้นะ ก็ใครที่ไม่รู้วิธีตั้งค่านี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้แล้วจะมาสอนแน่นอน บ๊ายบาย